สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ฮัลโหล <laughs> อันมื้อนี้เนาะจ้ะได้ทุเรียนมาจ้ะเบิ่งนี่มื้อเช้าสั่งทุเรียนเขาเจ้ามาเนาะอยู่เมืองนอกก็สั่งนี่ได้ทุเรียนมาเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สิมากินทุเรียนให้เบิ่งเฮาสิมากินทุเรียนให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะอืมปอกก่อนใจเย็นเออหอมกลุ่มเฮียนเลยค่ะฝรั่งเข้ามานี่ก็สิเป็นลมตึงเลยแหละ <laughs> กินทุเรียนสุดยอดเลยแม่นแต่แดดแม่นแต่กินแห้งเนาะจ้ะเนาะแต่ก็มันเฮ็ดจั่งใดเนาะมันแซ่บเนาะอืมจ้ะทุเรียนเนาะจ้ะเออมันมาไกลเฮ็ดจั่งใดได้ทุเรียนจ้ะทุเรียนเขาเพิ่งมาส่งจ้ะอืมนี่ทุเรียนกล่องหนึ่งครึ่งกิโลเนาะจ้ะห้าร้อยกรัมบ่ต้องถามราคาจ้ะกินเลยค่ะบอกราคาบ่ได้จ้ะบอกราคาบ่ได้จ้ะทุเรียนเมืองนี่แล้วก็สิว่าเวอร์เนาะจ้ะก็คิดจั่งใดได้หิวค่ะช่วงนี้นี่จ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะทุเรียนค่ะทุเรียนนี่จ้ะสองกล่องจ้ะนี่กิโลหนึ่งค่ะมาเบิ่งจ้ะสิพากินทุเรียนมื้อนี้กินทุเรียนโชว์เนาะเอ๊ะเฮ็ดจั่งใดได้จ้ะซิมเบิ่งก่อนเนาะมันแซ่บบ่อืมหมอนทองจ้ะ <laughs> แซ่บจ้ะ อืม เพิ่มความอ้วนกันจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มาจ้ะเพื่อนๆเบิ่ง ทุเรียนจ้ะ เม็ดน้อยๆหมอนทองจ้ะ สั่งเขามาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ ระวังที่ สั่งซั่วสิได้เด้อ อืม จ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ อืม <laughs> คำตาสวดเลย แซ่บ การที่เราได้อยู่เมือง การอยู่ เมืองนอกการได้กินทุเรียนนี่โอ๊ยเป็นสิ่งที่วิเศษมากเลยพี่น้อง ปีนี้บ่ได้ บ่ได้กลับเมืองไทย คันได้กินอยู่เมืองไทยก็สิ หลายคักแหล้ว มันออก นี่นี่นี่กิโลหนึ่งจ้ะ มาเอาพูใหญ่ๆเบิ่งดู เป็นจั่งใดโอ้ อืม แซ่บ หวาน กินคับบ้านเลย หอมชื่นใจ ผู้ใดอยากอะ มาเด้อจ้ะเอาคำใหญ่ๆเลยอืม อืม เอาคำพุ่ง พุ่งแก้มสวดเลย แซ่บอีหลีจ้ะอืม หมอนทองค่ะ อืมแซ่บ กินเบิดนี่ก็สินอนบ่ได้ค่ะ ร้อนใน ยามมื้อคืนแฮ่งแต่อากาศร้อนนี่ ยามมื้อคืนนอนบ่ได้เลยร้อนในจ้ะ เอ้า กินโชว์พอเป็นพิ พอเป็นพิธี กินหลายเกินนี่บ่ได้อะ ร้อน ร้อนในอีหลี กินเบิดกล่องหนึ่งก็สิโอ้ โลหนึ่งก็สิโพดไปแล้วเนาะ อืม อืม แซ่บ มันจะจะคำบ่เอ้า อืม คำใหญ่ๆหมอนทองค่ะ แซ่บ มีแต่แนวอยากๆช่วงนี้ไปรษณีย์เมืองไทยก็แฮ่งแต่ส่งของยากเนาะจ้ะ เรื่องราคาบ่ต้องถามถึงว่าเท่าใด เราอยากเนาะจ้ะ เราก็กินพอหายหิวเนาะจ้ะเนาะ อืม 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 บ่ต้องนั่งกินดอกจ้ะ ยืนกินค่อยกินได้หลาย อืม สิได้ลงเท้านำ อืม คันนั่งกินมันสิลงพุงเนาะจ้ะ อันนี้มันไปทุกส่วน <laughs> เว้าเล่นกันม่วนๆไปจั่งซั้นจ้ะ อืม อืม แซ่บ ทุเรียนนะ อืม เห็นบ่ นี่จ้ะ กลาง กาเผิง ตาเผิงแซ่บ อืม ตาเผิง แซ่บจ้ะ จะโอเคค่ะ ไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวบัดหลังมีหยังกินจะเอามากินนำกันอีกเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ละจ้า กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า